อ้าวสวัสดีครับ อากาศร้อนๆแบบนี้ ทำไงได้ อาบน้ำสิครับ ผมเลยมีตัวช่วยที่ดีที่อยากให้เพื่อนๆได้รู้จักกัน ตัวนี้เลย DIEM Wash for Men ที่ดูแลน้องแท่งทองของผม เป็นยังไง เดี๋ยวผมจะพิสูจน์ให้เพื่อนๆได้ดู อันดับแรกเลยผมจะบีบโฟมใส่มือ ปุ๊บ บีบเยอะไปไหมไม่เยอะหรอกเพราะมันหอมมาก อันดับแรกที่ผมสัมผัสนะครับ มันนุ่มมากเบามาก อย่างเลยผมบีบมาที่เกียกลิ่น หอม ติด ทน นาน แน่ๆ ผมพูดไปก็คงไม่รู้ อย่างนั้นผมต้องมาพิสูจน์ให้ทุกคนได้รู้จักกันว่าเป็นยังไง มาชมครับ อ๋อผมเกือบลืมไป ไม่เพื่อเรา ก็เพื่อเขา ล้างกันเลยดีกว่า